ทำแผนที่เส้นชั้นความสูงหรือแผนที่ Contour จากโปรแกรม สิบสอง ดี เพียงแค่ สี่ step เท่านั้น สวัสดีครับ มาพบกับมิสเตอร์จอห์นอีกแล้วนะครับ รับประกันได้เลยว่าสาระดีๆ และ trick ดีๆมีมาฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการทำแผนที่นะครับ อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะครับ ในตัวโปรแกรม สิบสอง ดี นะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาทำแผนที่เส้นชั้นความสูงหรือแผนที่ Contour นะครับ จากโปรแกรม สิบสอง ดี ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ สี่ step เท่านั้นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การนำเข้าข้อมูลนะครับ การนำเข้าข้อมูลของเราก็คือเราสามารถนำเข้าข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ มากมายนะครับ ตามนี้นะครับ แต่ว่าในการ แสดงตัวอย่างในวันนี้เนี่ยผมขอหยิบยกการนำเข้าข้อมูลที่เป็นลักษณะของ text file มานะครับ ก็คือ text file ตัวนี้สามารถแปลงมาได้จาก กล้อง total ทุกยี่ห้อนะครับ การ จี พี เอส ทุกๆยี่ห้อนะครับ ก็เป็นไฟล์กลางที่เป็นลักษณะของ text file มานะครับ เรามาดูกันนำเข้ามานะครับ แล้วจะเป็นยังไง พอเรานำเข้าข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเป็น point ลักษณะนี้ นะครับ พอเป็น point เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเสร็จแล้วนะครับ การนำเข้าข้อมูลเข้ามานะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการสร้างสามเหลี่ยมหรือ Digital Terrain Model นะครับ ก็สร้างได้รวดเร็วนะครับในตัวโปรแกรม นะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการสร้างเส้นชั้นความสูงนะครับ ในตัวโปรแกรม สิบสอง ดี ก็สามารถที่จะกำหนด interval ได้นะครับ ความสูง ความห่างของเส้นชั้นความสูงเท่าไหร่ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ก็สร้างเส้นชั้นความสูงนะครับ รวมถึง สามารถสร้างเป็นเส้นหลักเส้นรองนะครับ ก็คือ minor แล้วก็ major ตามทฤษฎีเลยนะครับ แล้วก็สามารถสร้างตัวเลขกำกับในเส้นชั้นความสูงได้ แล้วก็สร้างเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ลักษณะนี้ ก็จะได้เส้นชั้นความสูงนะครับ ของข้อมูลที่เรานำเข้าไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นทำไง หลังจากนั้นเราก็ export ออกไปนะครับ แล้วก็คือหรือว่า plot ออกไป หรือจะ export เป็นไฟล์ AutoCAD นะครับ เรามาดูกันถ้าเกิดเราต้องการ plot ในตัวโปรแกรม สิบสอง ดี เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ ในคราวเดียวกันนะครับ เราก็สร้างเฟรมนะครับ สร้างบล็อกเฟรมของตัวโปรแกรม สิบสอง ดี ก่อนนะครับ เขาเรียกว่า Title Block นะครับ แล้วก็เป็นเฟรมลักษณะนี้นะครับอพอสร้างเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะ ได้แผนที่ หนึ่งแผ่น นะครับ หลังจากนั้นทำไง หลังจากนั้นเราก็พอตเลยครับ พอตออกไปเป็น พี ดี เอฟ หรือออกเครื่องปริ้นได้เลย สมมุติผมพอตเป็น พี ดี เอฟ จะได้แผนที่เส้นชั้นความสูงหนึ่งแผ่นนะครับ หรือจะเป็นไฟล์ส่งต่อไปให้ฝ่ายออกแบบอื่นๆได้นะครับ อันนี้คือการทำแผนที่เส้นชั้นความสูงโดยใช้โปรแกรม สิบสอง ดี นะครับ ง่ายๆเพียงสี่ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วมาพบกับมิสเตอร์จอห์นใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามช่องทางของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel ไอ จี Facebook ไลน์ แอด เว็บไซต์นะครับ ในทุกๆช่องทางของเราฝากติดตามด้วย ขอบคุณครับ